สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ได้ยินเสียงกันหรือเปล่าคะพอดีว่า เปลี่ยน ไมค์เล็กน้อยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอเวลาสักครู่นะคะระหว่างนี้อาจจะ มอยไปได้นะคะ โอเคค่ะเสียงชัดเจนนะคะเสียงชัดเจน ขออนุญาตแชร์วิดีโอสักครู่นะคะ วันนี้นะคะเราจะ เรียนเรื่องของ การอ่านชื่อสารประกอบแอลไคน์นะคะ เมื่อคืนเราได้ไปแล้ว1คลิปก็คือเรื่องของการอ่านชื่อสารประกอบแอลคีนเนาะอันนี้เราก็ถึงแอลไคน์แล้วนะคะแล้วก็อาจจะต่ออีก1 EP วันนี้สำหรับการอ่านชื่อสารประกอบอะโรมาติกนะคะ ไป รอดูกันได้เลยนะคะ โอเคถ้างั้นเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ พร้อมไหมคะ คิดว่าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ แป๊บนึงนะคะ ทุกคนพร้อมแล้วค่ะแต่ดิฉันนี่แหละค่ะยังไม่พร้อมค่ะ โอเคค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะ คราวนี้การอ่านชื่อสารประกอบแอลไคน์นะคะ แอลไคน์ แตกต่างจากแอลเคนแล้วก็แอลคีนอย่างไรนะคะแอลไคน์จำไว้เลยว่าถ้าได้ยินคำว่าแอลไคน์หรือลงท้ายด้วย YNE แสดงว่า มีพันธะ3ค่ะ มี พันธะ3นะคะมีพันธะพันธะ3แบบนี้ไม่ได้นะคะ มีพันธะ3หมายถึงว่าใน1โซ่ยาวๆเนี่ยมีพันธะ3 1อันนะคะ มี1อันก็นับว่าเป็นแอลไคน์แล้วนะคะไม่ต้องแบบ มีไปตลอดไม่ต้องนะคะคราวนี้การอ่านชื่อสารประกอบแอลไคน์จะอ่านอย่างไรนะคะเราจะอ่าน กรณีโซ่ตรงกรณีโซ่ตรงนะคะเราจะอ่านจำนวนคาร์บอนแล้วตามด้วย YNE ค่ะ คราวนี้เรามาทวนจำนวนคาร์บอนอีกหนึ่งรอบน่าจะเป็นรอบเดียวแล้วที่เราจะได้ทวนกัน จำนวนคาร์บอน 1 อ่านว่าเมท2อ่านว่าเอท3อ่านว่าโพล4อ่านว่าบิลนะคะ5อ่านว่าเพน6อ่านว่าเฮก7อ่านว่าเฮปพุถึเฮปพุถึนะจ๊ะ8อ่านว่าออก9อ่านว่านอนและ10อ่านว่าเด็กนะคะอ่ะตรงนี้ต้องทำไมเอ่ยต้อง จำ นะคะย้ำเป็นรอบที่3นะคะ300นะคะเอาไปหารร้อยอีกทีหนึ่ง อ่ะคราวนี้เหมือนเดิมเลยถ้าเป็นโซ่ตรงเนี่ยถ้ามีคาร์บอนแค่2หรือ3เนี่ยเหมือนเดิมค่ะไม่ต้องบอกตำแหน่งของพันธะคู่ค่ะเห็นเลยนะคะว่า Copy มาค่ะ Copy มาค่ะ ไม่ต้องบอกตำแหน่งของพันธะ3นะคะแต่ว่าถ้ามี4คาร์บอนขึ้นไปเนี่ยต้องบอกตำแหน่งของพันธะ3ด้วยนะคะโดยให้พันธะ3เนี่ยอยู่ตำแหน่ง น้อยๆนะคะ มีความผิดพลาดเล็กน้อยอ่ะอย่างเช่น ลืมดูนะคะลืมดู อ่ะคราวนี้อย่างเช่น แบบฝึกหัดนะคะข้อแรกของเรามีคาร์บอน2ตัวใช่ไหมคะมีคาร์บอน2ตัว1 2ก็ไม่ต้องบอกจำนวนของ ไม่ต้องบอกตำแหน่งของ พันธะ3ใช่ไหมคะอ่านได้เลยมี2ตัวก็อ่านว่า เอท ใช่ไหมคะแล้วก็มีพันธะ3เติม yne ค่ะเติม yne ก็อ่าน แต่ความจริงอ่านว่า ethyl เนาะ ethyl ethyl นะคะ พอได้นะคะตรงนี้ พอได้นะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะอีกชื่อหนึ่งอาจจะเจอบ่อยกว่าด้วยซ้ำนะคะ อีกชื่อหนึ่งก็คืออะเซทิลีน นะคะอะเซทิลีน อะเซทิลีนถ้าอะเซทิลีนนี่คือ C2H2 ก็คือตัวนี้นะคะแต่ถ้าเป็น แป๊บหนึ่งนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือ มันอะเหมือนกันค่ะ ก็คือ เอทิลีนค่ะ เอทิลีนถ้าเป็นเอทิลีน ถ้าเป็นเอทิลีนตัวนี้ก็คือ C2H4 นะคะ C2H4 อันนี้เอทิลีนเอทิลีนนี่คือที่เขาเอาไป บ่มกล้วยอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ อันนั้นคือเอทิลีนนะคะ โอเค คราวนี้เราไปดูอันต่อไปนะคะ อันต่อไปมีคาร์บอนทั้งหมด 1 2 3 4 มีคาร์บอนทั้งหมด 4 ตัวนะคะ มีคาร์บอน 4 ตัว 4 ก็อ่านว่าบิว แต่ถ้ามี 4 ตัวแล้วทำไมคะ ต้องบอกตำแหน่งของพันธะ3ด้วย ดังนั้นเราก็กำหนดตำแหน่งของพันธะ3เลยค่ะ ดังนั้นเรากำหนดจาก ด้านไหน ก็เหมือนกันอ่ะ ไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวทำให้ดู ถ้าเรากำหนดจากด้านซ้าย 1 2 3 4 ดังนั้นพันธะคู่ของเราตำแหน่งที่ 2 ถ้าเรากำหนดจากทางด้านขวา ตรงนี้ก็ 1 2 3 4 ก็ตำแหน่งที่ 2 เหมือนกัน ดังนั้น ก็ใช้เลข 2 ได้เลยนะคะ ไม่ต้อง ก็สามารถใช้เลข 2 ได้เลยนะคะ ได้คนที่ดูอยู่เสียงชัด ภาพชัดดีนะคะ โอเคนะคะ คราวนี้อันนี้เราก็มีคาร์บอน 4 ตัวนะคะ ก็อ่านว่าบิว บิวนะคะ พันธะ3อยู่ตำแหน่งที่ 2 ก็บิว2 I แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อต่อไปนะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ อันนี้กำหนดตำแหน่งของพันธะคู่จากฝั่งไหนก็เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ดังนั้นอันนี้กำหนดจากด้านซ้ายแล้วกันนะคะ อันนี้เราก็จะอ่านว่า มีคาร์บอน 6 ตัวก็คือ เฮกใช่ไหมคะ พันธะ 3 อยู่ตำแหน่งที่ 3 ก็เป็น เฮก 3 I นั่นเองนะคะ ไปต่ออันสุดท้ายสำหรับโซ่ตรงนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 มีทั้งหมด 7 คาร์บอนนะคะ มีทั้งหมด 7 คาร์บอน ข้อนี้ เราเห็นเลยว่าถ้านับจากทางด้านซ้ายเนี่ยมันดูไกลกว่าเนาะ ดังนั้นต้องนับจากทางด้านขวานะคะ ก็เป็น 1 2 3 นะคะ 4 5 6 7 ดังนั้นอันนี้เราอ่านว่ามีคาร์บอน 7 ตัวก็อ่านว่า เฮปใช่ไหมคะ เฮป พันธะ 3 อยู่ตำแหน่งที่ 3 ก็เป็น เฮป 3 I นั่นเอง นะคะ เฮป 3 I เป็นที่เรียบร้อยสำหรับโซ่ตรงไม่ยากนะคะ คราวนี้กรณีโซ่กิ่งนะคะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ขั้นแรกคือ เราต้องหาโซ่หลัก โซ่หลักนอกจากต้องมีคาร์บอนมากที่สุดแล้วจะต้องมีพันธะ3อยู่ด้วยนะคะ จากนั้นก็กำหนดตำแหน่งให้พันธะ3เนี่ยอยู่ตำแหน่งน้อยๆก่อนนะคะ ดูพันธะ3เป็นหลักก่อนนะคะ ลองมาดูกัน มีตัวอย่างทั้งหมด2ข้อนะคะ ลองมาดูกันนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ดูยังไง ก็ไม่เหมือนกันนะคะเติมตรงนี้นิดนึงนะคะ อันนี้เรามาดูนะคะ ตรงนี้ 1 2 3ตึ๊ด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  อันนี้นะคะ นี่คือโซ่หลักของเราเนาะ คราวนี้เราจะต้องกำหนดตำแหน่งจากทางไหน อันนี้เหลือ ฝั่งเดียวก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องกำหนดตำแหน่งจากฝั่งไหนนะคะ ดังนั้นเราต้องกำหนดตำแหน่งจากฝั่ง ด้านซ้ายถูกไหมคะ เพราะว่าพันธะ3ของเราเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่น้อยกว่าการกำหนดตำแหน่งมาจากทางด้านขวานะคะ ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ขั้นแรกให้อ่านอะไรคะ อ่านตำแหน่งของกิ่ง แต่เราดูก่อนกิ่งเราชนิดเดียวกันไหม มีเมทิล เมทิล เมทิล เมทิลหมดเลย ชนิดเดียวกันหมดเลยนะคะ ดังนั้นเราก็อ่านตำแหน่งของกิ่งก่อน ก็เป็น 2 5 7 นะคะ เลขที่ออกงวดนี้นะคะ 2 5 7 อ๋อไม่ใช่นะคะ ตำแหน่งของ หมู่แทนที่นะคะ 2 5 7 ไตร เมทิลนะคะ 2 5 7 ไตรเมทิล นี่คือหมู่แทนที่เราบอกครบจบไปแล้ว จากนั้นบอกตำแหน่งของบอกจำนวนคาร์บอนของโซ่หลักก็คือ 8 ตัวก็เป็น ออกใช่ไหมคะ แล้วบอกตำแหน่งของพันธะ3 ออก 3 ไอนะคะ เป็นที่เรียบร้อย นะคะสำหรับข้อแรก คราวนี้เราไปดูข้อที่2นะคะ ข้อที่2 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 สมมุติว่า เรามองว่าตรงนี้คือโซ่หลัก เมื่อกี้ อันนี้แน่แน่โซ่หลักอันนี้แน่แน่ใช่ไหมคะ คราวนี้ แต่คิดว่าถ้าเป็นอันนี้ล่ะคะ ถ้าเป็นอันนี้ ว้าว ถ้าเป็นอันนี้ เป็นไงคะ ถ้าเป็นอันนี้ เฮ้ย อันไหนยาวกว่ากัน นับสิ 1นับนะ 1 2 3 4 5 6 อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 ดังนั้นฝั่งนี้มี 7 คาร์บอนค่ะ 7 คาร์บอนเป็นไงคะ 7 คาร์บอนก็ต้อง มากกว่านั่นเองนะคะ 7 คาร์บอนก็ต้อง มากกว่า ดังนั้นฝั่งนี้ถูกต้อง ฝั่งนี้ไม่ถูกนะคะ ดังนั้นเรามาดูทางด้านขวานะคะ ทางด้านขวาเท่านั้นนะคะ ตรงนี้มีหมู่แทนที่ ใช่ไหมคะ เราลองดู ซึ่งเราต้องนับ ถ้าเรากำหนดตำแหน่งของคาร์บอนจากทางด้านขวาเนี่ยผิดเนาะ 1 2 3 4 จะอยู่ตำแหน่งที่ 4 แต่ถ้าเรากำหนดตำแหน่งของคาร์บอนจากทางด้านซ้ายก็เป็น 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้จะอยู่ตำแหน่งที่ 3 นะคะ ดังนั้นอันนี้ นะ จากนั้นเราก็อ่านตำแหน่งของหมู่แทนที่ใช่ไหมคะ เราก็อ่านตำแหน่งของหมู่แทนที่ ก็มี 2 5 ไดเมทิล จากนั้นอ่านจำนวนของโซ่หลักค่ะ มีทั้งหมด 7 ตัวใช่ไหมคะ 7 ตัวก็เป็น H นะคะ เป็น H H แล้วก็ บอกตำแหน่งของพันธะ 3 ก็คือ 3 I นะคะ เรียบร้อยนะคะ คราวนี้ถ้าขอเลียนแบบโจทย์ข้อเมื่อกี้นะคะ แต่ว่า มีบางอย่างเปลี่ยนไปเล็กน้อย ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบด้านล่างอันนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบด้านล่างนี้ ขออนุญาต คัดลอกแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นแบบด้านล่างอันนี้นะคะ เมื่อกี้เรา นี่คือโซ่หลักใช่ไหม แล้วสมมุติเราบอกว่า อันนี้คือโซ่หลักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือจะบอกว่าแบบนี้จ้ะโซ่หลักอะไรอย่างนี้นะคะ อ๋อ ไม่ได้อยู่ดีค่ะ พอดีว่าจะยกตัวอย่างที่มันยากกว่านี้นะคะ แต่บังเอิญกิ่งมันอยู่ที่เดียวกันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราอ่านเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้เราจะอ่านว่าอะไร ดังนั้นเราต้องกำหนดตำแหน่งของพันธะ3ซึ่งกำหนดจากทางไหนเนี่ยก็เหมือนกันใช่ไหมคะกำหนดจากทางไหนก็เหมือนกัน ก็เป็น 1 2 3 4 5 6 นะคะ ทางไหนก็เหมือนกันเนาะก็ เขียนแบบเดียวพอนะคะ คราวนี้เราก็จะอ่านได้ว่า 2 5 ไดเมทิล 2 5 ไดเมทิลแล้วก็เป็น 2 5 ไดเมทิลแล้วก็จำนวนคาร์บอนก็คือ 6 ตัวก็คือ เฮกใช่ไหมคะ เฮก 3 I แบบนี้นะคะ นี่ก็ เดี๋ยวลองขออนุญาตลองเขียนตัวที่มัน จะได้ย้ำข้อยกเว้นนะคะ ไม่ใช่ข้อยกเว้นหรอกค่ะ เป็นข้อที่มันเกินขึ้นมา1 2 3 4 สมมุตินะคะ เป็นด้านล่างอันนี้นะคะ เป็นด้านล่างอันนี้นะคะ โซ่หลักของเรา โซ่หลักของเราก็คือ อันนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนบอกว่าตามแนวนี้เลยก็ได้นะตามแนวนี้เลย ซึ่งอันนี้เรานับตำแหน่งจากทางด้านซ้ายหรือจากทางด้านขวาเนี่ย เราก็จะได้หมู่แทนที่ เราจะได้ตำแหน่งของหมู่แทนที่ ไม่ใช่ค่ะ เราจะได้ตำแหน่งของพันธะ3เนี่ย ตำแหน่งเดียวกันใช่ไหมคะ จะได้ตำแหน่งของพันธะ3เนี่ย ตำแหน่งเดียวกัน คราวนี้ กิ่งของเรานะคะ ถ้าสมมติเรานับจากด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ย กิ่งของเราก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันอีกนะคะ คราวนี้เราต้องเลือกอันไหน ดังนั้นมันมี2ชนิดใช่ไหมคะ กิ่งอันนี้ชื่อเอทิล กิ่งอันนี้ชื่อเมทิล ดังนั้นเวลาเราเรียง A ถึง Z ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องให้เอทิลมาก่อนนะคะ ดังนั้นเราก็เลยนับจากทางด้านซ้ายก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 แบบนี้นะคะ ดังนั้นอันนี้ จะอ่านว่า 3 เอทิลนะคะ แล้วก็ 6 เมทิลนะคะ แล้วก็จำนวนคาร์บอนก็คือ 8 ก็คือออก 4 ไอ นั่นเอง นะคะ พอเข้าใจกันนะคะสำหรับโซ่เปิดนะคะบอกว่าไม่อยากให้นานนะคะ แต่ก็นานอีกแล้วนะคะ โอเค คราวนี้เราไปดูกรณีที่เป็น เป็นวงบ้างค่ะ หรือว่าเป็นไซโคลแอลเคน เจอคำว่าไซโคล ไซโคลก็คือ cycle นะคะ ก็คือเป็นวง พอมีคำว่าแอลไคน์ แอลไคน์บอกแล้วหมายถึงพันธะ3 ก็คือเป็นวงที่มีพันธะ3นั่นเองนะคะ ได้นะคะ คราวนี้ ถ้าเป็นวงเปล่าๆไม่มีหมู่แทนที่ อันนี้ก็เป็น 1 2 3 นะคะ มี 3 ตัวอ่านใช้จำนวนก็คือโพลถูกไหมคะ โพล มีเป็นวง เติมไซโคล มีพันธะ3เติม I นะคะ ก็เป็นไซโคลโพรไพน์ ต่อไปเป็นวงหกเหลี่ยม วงอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เป็นวงหกเหลี่ยมนะคะ เป็นวงหกเหลี่ยม 6 คือเฮก ใช่ไหมคะ มีพันธะ3ก็เติม YNE แล้วก็เป็นวงก็ใส่คำว่าไซโคลลงไป ประมาณนี้ อันสุดท้าย อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีทั้งหมด 8 คาร์บอน 8 คาร์บอน 8 คือออก ใช่ไหมคะ มีพันธะ3ก็เป็นออกไท เป็นวงก็เติมคำว่าไซโคลO กับ O ตรงนี้สามารถอยู่ติดกันได้เลยนะคะ อยู่ติดกันได้เลยนะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ กรณีมีหมู่แทนที่เหมือนเดิมค่ะ เราต้องให้พันธะ3อยู่ตำแหน่งที่1นะคะ อย่างเช่นอันนี้ บอกแล้วใช่ไหมคะ ตรงพันธะ3หรือพันธะคู่ก็เหมือนกันนะคะ เราจะนับวนได้2แบบใช่ไหมคะ นับอาจจะนับ 1 2 3 4 5 หรือเรานับ 1 2 3 4 5 วิธีนับที่ถูกเราจะรู้ได้ไงว่าแบบไหนนับถูก ก็คือหมู่แทนที่เราต้องอยู่ตำแหน่งน้อยๆ เราไม่สามารถนับแบบนี้ได้นะคะ แบบนี้คือผิดนะคะ ถ้าเราต้องการ 1 2 แบบนี้คือผิด เราไม่สามารถ เราต้องนับให้มันเจอพันธะ3ทั้ง2ปลายก่อนเนาะ อันนี้ผิดนะคะ แบบนี้ผิด ย้ำอีกครั้ง ดังนั้น อันนี้ก็ผิดเพราะว่าหมู่แทนที่อยู่ตำแหน่งที่เยอะ อันด้านซ้ายสุดอยู่ตำแหน่งน้อยสุด ดังนั้นต้องเลือกอันนี้ ดังนั้นอันนี้เราจะ อ่านว่า 3 โบรมีน อ่านว่าโบรโม ใช่ไหมคะ 3 โบรโม แล้วก็นี่เป็นวงก็เป็นไซโคล ใช่ไหม ไซโคลมีคาร์บอน 5 ตัว ก็คือเพน มีพันธะ3 ก็เป็น 3 โบรโมไซโคลเพนไทน์นะคะ ถัดไป ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้าย อันนี้เป็นวงหกเหลี่ยมใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็กำหนดตำแหน่ง คราวนี้ แน่นอนค่ะ เราต้องวนไปให้ หมู่แทนที่เราอยู่ตำแหน่งน้อยๆ ดังนั้นเราก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ ตรงนี้เราก็จะนับ 1 2 3 4 5 6 นะคะ 1 2 3 4 5 6 อันนี้เราก็จะอ่านว่า 3 เอทิลใช่ไหมคะ แล้วก็ 5 เมทิล แล้วก็เป็นวงก็เป็นไซโคล มีคาร์บอน 6 ตัว เฮก มีพันธะ 3 เติม I นะคะ เท่านี้เลย คราวนี้ถ้าคัดลอกอันนี้มาหน่อย ขออนุญาตนะคะ ถ้า copy อันนี้มานิดนึง แล้วเราเติมกิ่งลงไปตรงนี้ อันนี้นะคะ สมมุตินะคะ เรานับวนไปตามเข็มนาฬิกา ก็ตามเข็มคือฝั่งนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 กับเรานับทวนเข็มนาฬิกา 1 2 3 4 5 6 เราจะเห็นว่ากิ่งของเราอะค่ะ อยู่ตำแหน่งที่ 6 กับตำแหน่งที่ 3 ทั้ง 2 อันเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องนับตามเข็มหรือทวนเข็มนาฬิกาล่ะ ให้เราดูว่าหมู่แทนที่เป็นชนิดเดียวกันไหม ซึ่งข้อนี้เป็นคนละชนิดกัน อันนี้ชื่อว่าเอทิล แต่อันนี้ชื่อว่า เมทิลใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาเราเลือกวน เราเลือกวนตาม A ถึง Z อีกแล้วค่ะ A ถึง Z มาตลอดเนาะ เราวนตาม A ถึง Z นะคะ ดังนั้นอันนี้เราก็จะได้เป็น ดังนั้นอันนี้ผิดนะคะ อันนี้ถูกเนาะ อันนี้เราก็เลยอ่านเป็น 3 เอทิลนะคะ แล้วก็ 6 เมทิล แล้วก็เป็นไซโคล มีคาร์บอน 6 ตัวก็เป็นเฮกไซ แบบนี้นะคะ เท่านี้เลยนะคะสำหรับการอ่านชื่อแอลไคน์และไซโคลแอลไคน์ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะมาต่อกันอีกสัก 1 EP นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการอ่านชื่อของสารอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนนะคะ ไม่อยากให้คลิปมันดูแบบยาวเกินไป แต่นี้ก็ยาวแล้วแหละค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ